สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม TutorKrp ครับผม
ครับผมยิมปริยากรครับ
อยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างกับ Robinson
ครับ
SALESATION
ก็สำหรับใครที่สายช็อปตัวจริงนะฮะช่วงนี้แหละครับผมว่าเป็นช่วงที่น่าช็อปที่สุดครับเพราะว่าได้
ใช่เพราะว่าจริงๆ EP 1พี่เจใกล้ on แล้วครับเราก็ต้องแบบประหยัดเงินหน่อย <laughs> การมาโรบินสันก็ทำให้เราประหยัดขึ้นได้เพราะว่ามันมีส่วนลดเยอะมากครับผมแล้วก็ได้ลุ้นทั้งแบบทองคูปองส่วนลดต่างๆมากมายครับผม
อ่า ครับ
ยังไงบ้างกับเมียมีแคมเปญอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจเหมาะกับขาช็อป
แคมเปญผมว่าน่าสนใจทั้งหมดเลยฮะอย่างเช่นได้ลด 15% 20% หรือว่าจะได้คูปองส่วนลดครับซึ่งทุกอย่าง มันคุ้มค่าที่สุดกว่าการ ไม่มีโปรโมชั่น
ใช่
เออ
คือทั้งลดแล้วแล้วก็เรายังได้ของอีกได้คูปองอีกก็
สิทธิ์ลุ้นทองด้วยครับ
ถือว่าคุ้มค่ามาก
ใช่ซึ่งถ้าซื้อครบ70,000จะได้ทองด้วย
ใช่ ว้าย
อ่ะ
สำหรับใช่ครับ
เออแล้วจริงๆเราสองคนเป็นคนช็อปมาหรือว่าใครช็อปมากกว่ากัน
ผม ไม่รู้เขาเป็นสายกระทะปะ
ๆผม ฮะ
แต่กระทะคืออะไรที่บ้านชอบทำครัวหรือว่าไงลูก
เอ้ยไม่ จริงๆถ้าเป็นพวกแบบ เครื่องครัวแบบของใช้ในห้องครัวแล้วก็แบบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าผมจะซื้อที่นี่ครับแล้วก็อาจจะมี skincare บ้างพวกแบบ มาร์กหน้าแบบไอ้ที่ว่าอะไรอ่ะไอ้น้ำตบ
สกิน อ่าน้ำตก
ผมซื้อที่นี่ครับผม
ทำไมเราถึงชอบซื้อเครื่องครัวเพราะว่าเราเป็นคนชอบทำ
ใช่ผมไม่รู้จะซื้อที่ไหนอะคิดไม่ออกก็แล้วที่นี่มันได้ส่วนลดเยอะด้วยก็เลยซื้อที่นี่ครับ
กับข้าว ใช่
อืม
ยิ่งของแพงเนี่ยยิ่งลดเยอะเลย นี่เราคิดถูกนะเนี่ยซื้อกระทะเพราะกระทะแพง
ฮะ
แล้วซื้อที่นี่จะได้ลดเยอะไง
ใช่แล้วได้ลุ้นทองอีก
ใช่ อ่านี่ต้องซื้อเพิ่มนะ
อ่า เอ้ยต้องซื้อเพิ่มอีกเหรอพอแล้วที่ห้องไม่มี
ใช่
ไม่ถามก่อนซื้อกระทะก็จะเป็นเยอะแยะ
เก็บแล้ว
นั่นแหละซื้อทำไม
ไปทอดไข่อะครับเผื่อว่าจะทอดแล้วไม่ไหม้
อ๋อ เอาไข่หลายๆไซส์เหรอ
อ๋อ
ฮะอะไรนะ
ไข่หลายๆไซส์เพราะ
ไม่คือกระทะที่ใช้อยู่มันแบบทอดไข่เจียวแล้วมันไหม้
อ๋อมันติด
อ้าว
ไม่ได้ติดผม
อ๋อ
ทอดนานผมทอดไหม้เองกระทะไม่จริงๆกระทะไม่ผิดผมผิดเองครับ
ผมทอดไหม้เอง ครับ
ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับกระทะแล้วนะ
ใช่น่าจะเกี่ยวกับคนทำนั่นแหละฮะ
ใช่
อ่ะยิมชอบช้อปปิ้งยังไง
ใช่ อ่ะ ผมชอบซื้อเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองครับผมถึงครีมอาบน้ำครีมทาผิวอะไรเงี้ยก็จะซื้อใน
สกินแคร์พวกนั้น
ใช่ สายดูแลตัวเองเพราะทำอาหารไม่เป็นเคยพยายามลองทำแล้ว
อ่า
ผมยังหยิบซอส ซีอิ๊วกับน้ำปลาผิดใส่ผิดอันเลยก็ไม่รอดแล้วครับเพราะว่า
ผมก็เคยชิมของเขาแล้ว
ว่า
ก็กินได้ครับกินได้
อ่า
เอ้ยก็ตอบกินได้ไปก่อนเถอะ
เออก็กินได้กินได้ไหม
โอเค กินได้แต่ไม่อร่อย
ก็คือยิมชิมไข่ TutorKrp
เออไข่ยังไม่ได้ลองชิมแต่เห็นสภาพแล้ว
ใช้คำว่าสภาพเหรอ
อ่า อร่อยทุกคนอร่อยจริงมันคือไข่เจียวที่ใส่แบบใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หอมแดงอ่ะ
เออ
เอ้ยแต่ถ้าเกิดเป็นไข่เจียวแบบนี้มันเกี่ยวกับที่บ้านเคยทำ
ไข่เจียวเขาเรียกว่าไข่เจียวทรงเครื่อง
อืม
เออ
เพราะใส่อาจจะใส่พริกป่นบางครั้งครับอร่อยครับ
บางครั้ง
ยิมไม่ได้ส่งเลยนี่ทุกอย่างใส่หมดแล้วเป็นตับถ่ายแล้วจ้ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีกิจกรรมความพิเศษคือวันเสาร์นี้กับเสาร์หน้าแล้วมีกิจกรรมถึงสิ้นเดือนให้เราเชิญชวนแฟนๆมา
ครับ
ครับก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะครับอยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆแล้วก็ FC สายช็อปนะครับก็สามารถมาช็อปได้ที่โรบินสันนะครับซึ่งตอนนี้มีจัดกิจกรรมมากมายเลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรม ROBINSONSALESATION นะครับก็ได้ทั้งคูปองส่วนลดได้ทั้งสติกเกอร์ส่วนลดนะครับแถมได้ลุ้นทองด้วย
ใช่ครับสำหรับใครที่ตัวช็อปตัวจริงเนี่ยหรือว่าในช่วงปีใหม่หรือว่าซื้อสต็อกไว้ก่อนนะครับผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าเหมาะสมที่สุดครับ
ก็คือวันเสาร์ที่21กับ28เนี่ยคือจะมีความพิเศษเข้าไปอีก
ใช่ ใช
ใช่ครับ
่
เป็นไงบ้างเราถูกหวย
ครับ
ที่อยากรู้
ผมเนี่ยพยายามทดสอบพลังเอเลี่ยนของผมผมก็เลยคิดว่าการซื้อหวยเป็นสิ่งที่ยากมาก
ลอตเตอรี่ดีกว่า
การซื้อลอตเตอรี่เป็นสิ่งที่แบบ ยากมากในการที่จะถูกทุกเดือนอะไรเงี้ย
เขาถูกทุกเดือนจริง
ทุกเดือนหรือทุกงวด
ใช่
ทุกเดือนละกัน
ไม่ทุกงวดเช่นหนึ่งเดือนมันจะมีสองงวดใช่ไหมผมแต่ผมอะลองซื้อทุกเดือนแต่ว่าผมมันจะถูกเว้นงวด
อ๋อสับวาง
ใช่จริงๆเขาถูก 2 เดือนติดแล้วนะ
ใช่แต่ว่าอยู่ในช่วง
อ่า
สี่
สิจริงปะเนี่ย
สี่ห้า
อันนี้เล่าหรืออวด
อันนี้อวด <laughs> อวด
เอาอวดโอเคพี่ชอบเอาเลขมาจากไหนพลังเอเลี่ยนของเราอ่ะ
ครับ ผมก็ใช้เซนส์ของผมพลังเอเลี่ยนนี่แหละครับ
เขาก็จับไปเรื่อยนะฮะจริงๆเขามีเลขแบบเลขที่เขาแบบซื้อประจำอยู่
เรียกว่าเป็นสไตล์ในการที่ซื้อเลขแนวแนวนั้นเมื่อก่อนเขาเคยว่าผมซื้อเลขอะไรก็ไม่รู้
ใช่ เออซื้อเออก็จริงแบบช่วงนั้นคือตอนนั้นไปต่างจังหวัดแล้วก็ซื้อหวยแล้วแบบซื้อทีแบบ2-3
ตอนช่วงแรกๆต่างจังหวัด
พันโอ้โหแล้วเขา
ไม่ถึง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 สองสามพัน
ถึง
ไม่ถึงฉันจ่ายเงินฉันไม่เคยซื้อถึงสองสามพัน
โอเค โอเค ผมถึงอ่ะเอาเป็นว่างวดนั้นผมถึง
อ่ะเขาถึง
<laughs> อ่ะแล้วเขาก็ซื้อแต่แบบ999คือเขาซื้อเลขตองแล้วแบบซื้อเลขที่มันแบบซ้ำกันเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่งวดนั้นเขาถูกไหมถูกมันถูกนิดนึงใช่ไหม
ถูกแต่ถูกบ่อยเคยถูกที่เราไปถ้ำนาคาแล้วอะไรก็ถูก
ใช่ เออใช่ที่
อ่า
บึงกาฬมั้งใช่แต่ผมไม่ถูกเลย
บึงกาฬ
อ่า
ผมซื้อตามเขาไม่เคยถูกเลยจริงเวลารวมพลแล้วเขาชอบแบบบอกเลขแฟนคลับเงี้ย
อ่า อ่า
ผมก็ฟังเขาแล้วบางทีแบบผมไปแอบซื้อไง
อ่า
แล้วแบบเลขที่เขาบอกไม่เคยถูกเลย
เคลื่อนเลขมันเคลื่อน
เครื่องมันเคลื่อนคนรู้เยอะไง
ใช่แล้วแบบ เลขที่เขาแอบไปซื้อเองอะถูกตลอดเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง เลขมันเคลื่อนคนรู้เยอะแล้วไปบอกเขาทำไมอ่ะ
คือเขาถามแล้วก็บอกก็ได้อะไรเงี้ย
บอกก็ได้แต่เลขนั้นไม่ถูกไง
ใช่แต่เราแบบ แต่เราถูกหลายเลขไง
อ่าอ่าจริงๆเราเวลาเราซื้อเราใช้เซนส์หรือว่าใช้สถิติ
เราแบบ สถิติผมเคยลองทำนะฮะผมไปไล่ดูเลย
จริงจังมาก
จริงผมจริงผมชอบแล้วก็สถิติผมไล่ดูแล้วแล้วก็มันก็มีเลขจำพวกที่แบบมันแนวแนวที่มันชอบออกเนี่ยกลุ่มกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่า
กลุ่มกลุ่ม 7475อย่างเงี้ยเออ
แบบบางทีมันจะมีแบบศูนย์เว้นศูนย์หรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าศูนย์ติดกันอันแรกหรือว่าวิธีหลักร้อย ซื้อสามตัวหลักร้อยข้างหน้าหลังๆก็เดี๋ยวไปสุ่มเอาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ทฤษฎีมาเต็มครับ
ใช่ คือผมทฤษฎีเยอะมากแล้วผมเนี่ยใช้เซนส์ในการซื้อ
อ่า
ก็เลย
ผมก็เลย
ถูกทุกงวดถูกทุกเดือน
ใช่
ใช้เซนส์หรอแต่มีคนบอกว่าคุณรูดทีละ10
4-5 เดือนแล้ว
ใบนะที่มันเรียงเรียงกันอะ
เฮ้ยอันนี้
ไม่
จริง
ไม่จริง
ไม่อุ้ย
อย่ากัดฟันสิมันจริงไหมเขาถาม
ไม่จริง ผมว่า ถ้ารูด10ใบนั้นอาจจะเป็น sense ทั้ง10ใบนั้นก็ได้
เออ
sense อาจจะบอกว่า
เออ
วันนี้เรามา
แล้วจริงๆคือว่าพอถูกงวดหนึ่งอ่ะมัน cover กับที่ทั้งเดือนที่เราซื้อไหมสองงวดนะ
ผมว่า
ได้อยู่
ได้ผมได้
ได้เท่าไหร่150อย่างเงี้ย
ผมว่า
<laughs> กำไรก็เยอะ
50% นะประมาณ 50% ครึ่งต่อครึ่งถือว่า
ครึ่งต่อครึ่ง
ถ้าบวกลบต้นทุนแล้วยังกำไรอยู่
อ่าแสดงว่าเรามีความจริงใจว่าเราอยากจะได้รางวัลที่หนึ่งบ้าง
อ้าวแน่นอนครับผมซื้อผมหวังรางวัลที่1ผมเนี่ยคำนวณเลยนะประมาณ10ผมจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยภายใน10ปี ผมวางแผนไว้แล้วภายใน10 ปีถ้า
นึกว่า 10งวด
ผมซื้อภายใน10ปีผมจะใช้เงินอยู่ประมาณ
อ่า
200,000 บาทรวมประมาณ2ใน10ปีนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดถูกรางวัลที่1ผมก็ยังกำไรใน10ปี
อ่า
ใช่ผม
ก็คือก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ยิมก็คือจะ
ไม่ลาผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังเงิน
อ๋อรู้พี่จะถามว่าลาออกเหรอ
อ๋อไม่ใช่
เรารีบพูดเลยนะว่าเราไม่ลาออก
โอเค ไม่ออกอะ
ไม่ออกด้วย
ผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังเงินแต่ผมเนี่ยมันเหมือนเป็น passion
ความชนะ
passion แบบ
แบบฉันอยากถูกรางวัลที่1อะไรเงี้ย
mission เราต้องชนะ
mission มันคือ mission ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เป้าหมาย
เออ
ก็เลยแบบอยากถูกนะใช่
ผมก็อยากถูกแต่แค่สองตัวผมก็ไม่ถูก
เออ
<laughs> ผมยังไม่ถูกเลยสองตัว
เออ
เราต้องมาฝึก sense เอเลี่ยนด้วยกัน
เออได้
ผมฟังจากเอเลี่ยนเมื่อไหร่ไม่เคยถูกเลย
แต่ เออ
อ่ะ
แสดงว่าอย่างงวดหน้าเรางวดนี้เราถูกแล้วงวดหน้าเราก็จะไม่ถูก
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่างวดหน้าหรือว่าเราไม่ซื้อดีงวดหน้าแล้วเดี๋ยวเราไป
ผมไม่เชื่อหรอกคุณห้ามใจตัวเองไม่ได้หรอก
ก็เผื่อไว้ก่อนละกันเผื่อฟุกถูกรางวัลที่1อีกอะไรเงี้ย
อะไรนะปุ๊บถูก
โอ้ยไม่ใช่
ไม่เคย
รางวัลที่หนึ่ง
ไม่ใช่อีกไม่ใช่อีกไม่ใช่อีกหมายถึงว่า
ถูกวะ เฮ้ยหรือว่าเราซุ่มแอบเก็บตังค์ไว้หรือเปล่า เฮ้ย
ไม่
แล้วยิมเคยคิดไหมว่าถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะคิด story ยังไงเพราะคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะมี story
นี่ผมเล่า story เลย
พาดหัวรอเลยเอาพาดหัวข่าวรออ่ะ
ผมพลาดหัวข่าวนะนี่
ให้พี่ๆรอเลยนะ
เออ
ผมรอเลยนะฮะรอเลยอันนี้ผมพลาดหัวข่าวแล้ว
แต่ไม่รู้จะใช้เมื่อไหร่พลาดไปก่อน
พลาดไว้ก่อนคือว่าผมเนี่ยคาดหวังมาตลอดในระยะเวลา10ปี
อ๋อนี่โปรให้พี่โอเค
ใช่
แล้วตอนนี้ผ่านมากี่ปีละ
ใน ผ่าน1 ถึง 2 ปี
โอเค
อ่า
ที่แบบจริงจังจริงๆนะหมายถึงว่าที่แบบใช้ sense จริงๆภายใน2ปี
อ่า
ซึ่งทุกอย่างก็ค่อนข้างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆผมรู้สึกว่าผมเนี่ย มีพลังในการซื้อมากขึ้น
มีกำลังใจ
อุ้ย
ไม่
คือมีงานมีเงินได้
ไม่ใช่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 หมายถึงว่าเหมือนเราซื้อบ่อยๆใช่ไหมแล้วเราถูกทุกงวดมันก็
ไม่ใช่หรอ คือมี sense แบบ sense แรงขึ้น
ใช่ sense มันจะเพิ่มขึ้นแล้วเหมือนความเชื่อเราก็มากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันเข้าทางแล้วมันใกล้แล้ว
เออ
ผมว่ามันใกล้รางวัลที่1แล้ว
อ่า
ครับ
มันใกล้เหรอห้าใบมันใกล้เหรอ
ผมว่า
แต่เราเพิ่งดูแค่สามตัวเองนะ
ห้าใบมันหมื่นเดียวมันใกล้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
ไม่ผมว่า sense ในการถูกแบบ5เดือน
อ่ะ มันมาแน่
5เดือนเนี่ยผมว่า
มันเริ่มมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ผมว่ามันเริ่มมาเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าอีกนิดเดียวเดี๋ยวมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป
ค่อยๆแบบรางวัลที่ห้ารางวัลที่สามสองหนึ่งงี้
อ่า อ่าแล้วถ้ายิมถูกรางวัลที่หนึ่งเราจำติวเตอร์ได้ไหมว่าเป็นเพื่อน
จำได้อยู่แล้วเพราะผม
อุ้ย เขาเงียบเขาเงียบแน่นอนคนเนี้ยเขาไม่พูดหรอก
ไม่เงียบผมไม่เงียบผมเนี่ยอันนั้นมันคือส่วนบุคคลเรา ก็จะเดี๋ยวเลี้ยงเพื่อนๆครับ
เลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไร
เออ
เดี๋ยว
หมูกระทะ
ไม่รู้ เดี๋ยวหมูกระทะให้ที่เราชอบกินอ่ะ
โห
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว
แต่ 6 ล้านนะแต่หมูกระทะแค่หมื่นไม่ถึงหมื่นด้วย
เลี้ยงร้านนั้นเลย เอานะเรา
เราถูกตั้ง 6 ล้านรางวัลที่หนึ่งอ่ะอาจจะถูกหลายใบ
ผมว่า บ้า 30 ล้านผมอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
เขาไม่หวัง6 ล้านแล้วเขาหวัง 30 ล้าน
คุณหวังห้าใบเลยเหรอ
ไม่ ผมก็12ล้าน18ล้าน30ล้าน
ทฤษฎีแน่นมาก
ผมโอ้ยผมเนี่ยทำอะไรผมจริงจังฮะ
เออ
เพราะมันคือ mission ของเรา
เอออ่ะซีรีส์ปิดกล้องแล้วนี่ใช่ไหม
ครับยังเหลืออีกหนึ่งคิว
ยังเหลืออีกหนึ่งคิว
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
นะ
Passion แรงเหมือนซื้อลอตเตอรี่ไหม
passion มาจริงจังไหมหรือว่าอันนี้ก็
อุ้ย มาก
อันนี้แรงกว่านี่แรงกว่า
แค่แบบว่า
แรงกว่าผมเนี่ยทำอะไรผมมี passion หมดแบบเป็นติ๊กถูกในชีวิตตึ๊ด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 
อ่า
ครับ
พูดถึงซีรีส์ครับก็
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
เขาเรื่องสักที
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคิวครับผมก็เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนจะเดินทางไปถ่ายที่ต่างจังหวัดครับผมก็ น่าจะเป็นคิวของแบบทุกคนก็น่าจะรู้แหละแฟนๆนิยายน่าจะรู้ว่าเป็นซีนบ้านของไม้ที่กาญจนบุรี
อ๋อ อ๋อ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 
ไม่ในนิยายเป็นบ้านในกาญจนบุ
อ๋อ
แป๊บนึง
รีแต่
โอเคโอเค
แป๊บนึงเราตกใจอะไรอ่ะ
อ๋อไม่คือ
ไม่ได้ไปด้วยกันเหรอ
ในนิยายมันบอกว่าการ
อ๋อในนิยาย
ใช่แต่เราจะไปถ่ายที่ไหนไม่รู
อ๋อกลัวเขาหลุด spoil เหร้อ
ใช่
อ่าใช่ผมว่าโป๊ะแล้วตอนนี้
กลัวหลุด spoil
ใช่ก็เราจะเดินทางไปถ่ายที่ต่างจังหวัดครับก็
<laughs> ครับ
อ่า
จะปิดกล้องอย่างเป็นทางการแล้ว
อ่ะความพิเศษของคิวนี้ซีนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะให้เราพูดยิม
ความรักที่แบบ ลึกซึ้ง
ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าความรักที่ผ่านใน EP 8เนี่ยมันแบบมันรักตั้งแต่ต้นอะอะไร
เดี๋ยว
บอกอีกแล้ว
เราหลุดเอง
ไม่ ชูก่อนเอาเป็นว่านั่น
ใช่
ไทเกอร์ละกัน
แหละ
คือแบบเราอ่านเยอะแบบข้อมูลอยู่ในตัวเยอะมาก
ก็
อ๋อเรียบเรียง
แบบ
อาจจะมี
อยู่
มันก็มีซีนสำคัญที่หลายๆซีนนะครับก็ จะถ่ายในคิวนี้แต่ มันก็อยู่ใน EP ท้ายๆแหละครับแล้วก็อาจจะมีกลางๆบ้างก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าถ่ายอะไรก็กลัวหลุดเหมือนกันก็พูดอ้อมๆนิดนึง
ก็คือเป็นซีนบ้านไม้ฮะแบบรวบรวมไปถ่าย
ใช่ บ้านไม้นี่คือบ้านไม้ที่เป็นไม้สักบ้านไม้อะไร
ใช่ใช่
ไม่ได้คนที่มา
พวกนี้
ใช่บ้านไม้อันนั้นเลย
ช่างมันเถอะโอเค ต่อเลยดีกว่า ก็อยากบอกว่าจริงๆเราก็จะปล่อย teaser เร็วๆนี้แล้วครับก็อีก
อืม
น่าจะประมาณภายในเดือนนี้หรือว่าอาจจะต้นเดือนหน้าครับผมก็จะมีการปล่อย teaser แล้วก็อาจจะประกาศวัน
on air
ดู EP 1 พร้อมกันเร็วๆนี้ครับ
ใช่เนี่ยก็ต้องฝากติดตามด้วยนะเผื่อกลัวทุกคนเนี่ยเตรียมตัวไม่ทันผมเนี่ยแอบ spoil ให้เลย่ว่าประมาณช่วงต้นเดือนของเดือนหน้าอะไรเงี้ย
ใช ใช่อาจจะเป็นช่วงแบบ week ต้นๆของเดือนหน้าครับผมก็จะมี EP 1 ที่ดูพร้อมกันครับส่วน เรื่องของสถานที่หรือว่าเวลาก็อาจจะแจ้ง ทีหลังนะครับก็รอประกาศจาก
ครับ
Official นะครับแต่อาจจะเปิดผังแล้วก็ขายบัตรประมาณเดือนนี้ภายในเดือนนี้ครับผม
อืม
เล่าบรรยากาศที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างการถ่ายทำ
โอ้โห ผมว่า ก็เต็มที่มากๆครับเต็มที่มากๆรู้สึกว่า แบบอีกนิดเดียวแล้วหมายถึงว่า เราจะติ๊กถูกแต่ละอย่างที่แบบเราก็จะมีระดับความคาดหวังของเราว่าแบบ ซีนนี้มันไม่ต้องแบบนี้ซีนนี้ต้องถึงประมาณนี้แล้วก็บวกกับผู้กำกับพี่ชีวินอีกแล้วก็จะแบบเบนๆกันอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
จริงๆผมรอดูมากเลยว่าซีรีส์มันจะแบบ มันจะเป็นยังไงการตัดต่อมาใส่ sound ปุ๊บยังไงบ้าง
จริงๆมันเป็นคู่ขนานกับอยากเล่นกับอานนท์หรือว่ามันเป็นเรื่องต่อกัน
จริงๆจริงๆมันเป็นเหมือนเป็นจักรวาลเดียวกันคือ
แล้วมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันปะหรือว่า
จริงๆมันเป็นช่วงเวลามันอาจจะแบบคล่อมๆกันจริงๆอ่ะพี่เจตจะต้อง
เออ on ก่อน
ก่อนอานนท์ใช่แต่ทีนี้แบบ
มาก่อนใช่ไหม
อานนท์ on ก่อนมันก็เลยมีการปรับบทอะไรต่างๆมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้แบบ
มี
มัน ซีรีส์มันแบบดำเนินต่อได้อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ซึ่งในบทเนี่ยใน EP แรกก็จะเป็นแบบแนวชี้แจงทุกคนว่าแบบวันนี้เป็นยังไงหรือว่าเล่าเรื่องราวในอีกแบบเนี่ยก็ต้องติดตามใน EP แรกเลยนะเพราะเดี๋ยวแบบจะได้เห็นว่า เรื่องราวความสัมพันธ์ต่างๆจะเป็นยังไงก็ต้องติดตาม EP แรกเลยนะครับ
ไม่งั้นพี่ถามว่าถ้าอันอยากเล่นกับอานนท์มันเป็นแบบว่าเผ็ดร้อนแซ่บ
ใช่
ครับ
และของเราพี่เจตมันเป็นแบบรสชาติแบบไหน
อ๋อทุกรสชาติเลยครับ
ทุกรสชาติ
หวาน
ใช่
เผ็ดร้อน
เจี๊ยบหรือว่ายังไง
หวานเค็มมันเปรี้ยวเผ็ด
หมายถึง
มีครบหมายถึงโรตีที่ผมทำวันนั้นนะ
ตัว
<laughs> ครับคือว่าในวันออกกองเนี่ยผมก็จะมีโรตีที่ทำในวันออกกองวันสงกรานต์นะฮะ
เอา
แล้วก็มันใช่เรื่อง
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
มันใช่เนื้อหาไหม
อ๋อไปไหนแล้ว
กลับมาก่อน
<laughs> โอเคโอเค
นี่ก็ตั้งใจฟังแล้วมาโรตีอยู่โอเคก็
ก็ใช่ไง เออ
เอา
จริงๆก็
รสชาติเป็นยังไงเพราะว่าอยากเล่นไก่
อ๋อ
รสชาติ
นนท์เขาเป็นแซ่บเผ็ด
ของเราเป็น comedy แบบ
รอพี่เจต
ใช่ feel good หลักๆก็จะเป็น
อารมณ์ดี feel good
feel good ครับก็เป็น
หวานเจี๊ยบเลยไหม
เฮ้ยก็
หวานผมว่าหวาน
อาจจะเปรี้ยวบ้างครับโอ้ย
มีขมด้วย
อ่า
จริงๆผมก็มีเยอะเหมือนกันใช
เยอะมาก
่
เออ
ผมปีเลย
ผมว่าผมคือมันจะเริ่มลงลึกไปเรื่อยๆครับหมายถึงว่า
ใช่
ทุกคนจะเริ่มเห็นความสัมพันธ์หรือว่าแบบเรื่องราวต่างๆลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆซึ่งถ้าผมดูอ่านบทตลอดเนี่ยตั้งแต่
เออ
EP 1ถึง8เนี่ยมันก็จะเป็นในเวที่แบบ สนุกอะครับหมายถึงว่าแบบมันจะแบบ
ใช่มันมีหลายอารมณ์มีหลายอารมณ์
ค่อยๆลึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อย่างบางคิวด้วยโอ้โหแบบบางทีแบบผมปีแล้วแบบซีนถัดไปต้องเล่นแบบ happy สุดๆเงี้ยแบบมันมีหลายอารมณ์มากๆครับ
หลายมาก
ซึ่งเราทำได้เรามืออาชีพ
ทำได้ครับทำได้
เราก็ทำได้ครับ
ความจริงผมคิดว่ายังไม่มืออาชีพแต่ว่าด้วยความตั้งใจแล้วก็การเต็มตัวเนี่ยเพราะว่าพวกเราก็เต็มตัวมาเยอะแล้ว
เรียกว่า ทำเต็มที่ที่สุดแบบ
ครับ
เท่าที่จะทำได้
ใช่
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาชมเราว่าคุณสองคนเป็นพี่เจดกับน้องไม้ได้ดีมากเลย
อืมผม
มันคลายความกดดันไหมหลังจากที่คนคาดหวัง
ผมว่าคลายความกดดันผมว่าอยู่ในระดับที่คิดว่า ทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเกิดเทียบตัวเองของตัวพี่เจตในอานนท์ผมรู้สึกว่ามันเหมือนในพี่เจตเนี่ยรู้สึกว่าเราจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็พอเห็นบทเห็นการแต่งตัวเห็น location ต่างๆรู้สึกว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างทำให้พี่เจตลงตัว
คือมันมี detail มากขึ้นขยายมาขึ้น
detail มากมากขึ้นทำให้เราแบบกลมกล่อมมากขึ้นทำให้เป็นพี่เจตออกมาแบบในเวอร์ชั่นที่แบบดีขึ้นครับ
อืม
อย่างของผมนี่คือกดดันก็คืออย่างผมนี่จะไม่มีน้องไม้จะไม่มีในอานนท์ใช่ไหมก็จะมีแค่ซีนสุดท้ายก็จริงๆได้บทมาคือกดดันมากคือเรามองไม่ออกเลยตอนแรกคือได้บทมาคือแบบมองไม่ออกว่าน้องไม้จะเป็นยังไงควรทำยังไงน้ำเสียงแบบไหนแบบเขาจะบุคลิกยังไงคือแบบ ขนาดเราอ่านนิยายมาประมาณ 70% แล้วเรายังแบบ ยังมีความกังวลแล้วมีความกดดันที่แบบเป็นน้องไม้ยังไงดีแต่พอเวิร์กช็อปแล้วก็พอผ่านคิวแรกไปมันก็แบบความกดดันมันก็เลยแบบคลายลงเงี้ยก็
เริ่ม ใช่
เอาเป็นว่าผมก็ทำหน้าที่แบบน้องไม้ในแบบของผมดีที่สุดแล้วครับ
แสดงว่าติวเตอร์ก็ต้องตีโจทย์จากตัวหนังสือใช่ไหมว่าน้องไมค์เขาเป็นยังไง
เออจริงๆอ่ะจริงๆ ถ้าผู้กำกับอ่ะเขาแนะนำไม่ให้อ่านในนิยายมากเท่าไหร่แต่ที่ผมอ่านไปเพราะว่าผมอยากรู้แบบ
อืม
character น้องไม้ว่าเขาเป็นคนยังไงแบบคร่าวๆก่อนเงี้ยผมก็โดนเบรกไปประมาณอ่านไป 70%แล้วก็โดนเบรกไว้ครับแล้วก็มาเน้นแบบในห้องเวิร์กช็อปมากกว่าครับ
ก็คือดีไซน์ขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ครับผม
เรียกว่าผมว่าเหมือนมันจะมีเรื่องการแต่งตัวต่างๆทำให้ตัวละครมันกลมกล่อมอย่างเช่นน้องไม้ก็จะมีบุคลิกการแต่งตัว location ต่างๆหรือว่าสถานที่ที่เราไปผมรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ทุกอย่างมันลงตัวใช่รวมทั้ง location ที่เราถ่ายรวมทั้งออฟฟิศหรือว่า สถานที่ต่างๆที่เราไปถ่ายรู้สึกว่ามันทำให้ซีนนั้นแบบโดดเด่นขึ้นมาด้วยหรือว่าตัวละครแบบมีความอินหรือว่าลึกขึ้นมากด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ว่านักแสดงคนอื่นๆด้วยใช่เพราะว่าทุกคนก็สนิทกันหมดเลยครับเพราะว่าจริงๆเรายกแบบนักแสดงมาจากดูมันดิเกือบทั้งหมดแล้วก็มี เลโอแล้วก็พี่ไต่มาร่วมด้วยครับซึ่งเป็นคนที่แบบไม่ไกลกันเลยก็เห็นกันตลอดอยู่แล้วครับผม
ใช่ ใช่แต่เดี๋ยวเป็นลุ้นกันอีกทีนะว่าพี่คนอาจจะรู้แล้วว่าพี่ชายของพี่เจตเป็นใครอะไรอาจจะรู้แล้วเหลือน้องสาวนะฮะเดี๋ยวก็
ใช่ ใช่น้องสาวเขาแล้วก็มีแบบตัวละครอีกเยอะมากแบบพ่อแม่ไม้แล้วก็พี่ชายไม้เงี้ยก็อยากให้ลุ้นว่าจะเป็นใครครับผม
ใช่
สุดท้ายย้ำแล้วว่าเราจะได้ดูเมื่อไหร่แล้วเราจะได้ดู EP แรกกันเมื่อไหร่เตรียมตัวมันกดบัตร
ครับ ครับอ่ะ
อ่ะ
ยังไงฝากติดตามทาง Official นะในช่วงแบบสิ้นเดือนนี้อาจจะเห็นแบบออกมาโปรโมทแล้วว่าแบบมีอะไรยังไงในช่วงต้นเดือนหน้าแล้วเดี๋ยวฝากติดตามทาง Official ของ พี่เจตคนกลางใน Twitter ได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีการอัปเดตในตรงนั้นแล้วก็ในดูมันดีด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในการ EP 1เนี่ยที่เราจะมาดูร่วมกันว่าจะเป็นวันไหนกันแน่นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมอยากเพิ่มเติมครับประมาณ week หน้าคือเราจะแบบประมาณ week หน้าคือทางพี่เจตจะเริ่มแบบ PR แบบ เต็มตัวแล้วนะครับก็อาจจะมีการแบบเปิดผัง EP 1 แล้วก็เปิดขายบัตรครับผมก็พวกเราก็จะได้มารับชมแบบ EP 1 พร้อมๆกันครับผมก็ ที่วางไว้น่าจะเป็น week แรกๆเลยของเดือนหน้าครับผมก็ฝากแฟนๆแบบรอติดตามด้วยนะครับก็สามารถติดตามได้ใน Official ของพี่เจตนะครับแล้วก็ดูมันดิด้วยครับก็จริงตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการตัดต่อแล้วก็อาจจะปล่อย teaser มาภายในเดือนนี้ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับยิมจะฝากสักสองตัวไหมเพราะว่างวดหน้าเราไม่ถูกอยู่แล้วเพราะงวดนี้เราถูกไปแล้ว
ไอ้ผมก็คาดหวังว่าให้ถูกจ้ะครับ
อ่ะสักบอกมาบอกว่ามือก็ได้อย่าพูดเดี๋ยวเลขเคลื่อน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่กล้าบอก
ไม่มี
ดูดิ
ไม่มี คือว่า
ผมไม่เชื่อผมคุณมีในใจอยู่แล้ว
เอา
ผม
เอามา
ไม่มีในใจจริงๆผมไม่มีผมไม่รู้
เอาชูมือชูมืออ่ะ อ่า
อุ้ยเขาบอกเอ้ย
เอ้ยจริง
55เหรอไม่ได้
อุ้ย
ไม่ใช่เลขอะไรมันคือว่าเชื่อผมว่า เลขนี้ต้องใช่ซื้อเลย นะครับก็ฝากไว้
อ่ะ ผมก็คิดแบบนี้ตลอดแต่ผมไม่เคยถูกเลย
เอามันอยู่ที่ความเชื่อพลังเซนส์ความเอเลี่ยนยังไงก็ฝากด้วยนะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยนะ